วันเบาๆของมือเก๋าจากต่างโลกบทที่สิบสี่ จัมชิว โซ ออกล่า สอง อาชีพฮวานคือศูนย์รวมมนุษย์หลากหลายประเภท ไม่ใช่คนเดินถนนที่หาได้ทั่วไป แต่เป็นกลุ่มที่ได้กลิ่นอันหอมหวานของโอกาส ในหมู่ของพวกมันจะมีผู้นำซึ่งมีลูกน้องติดสอยห้อยตามมากมาย อย่างไรก็ดีฮวานเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง จึงเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนที่หลงใหลในงานด้านมืด พวกที่มีรากเหง้ามาจากความมืดย่อมไม่อาจทนอยู่ใต้กฎของโลกที่สว่างไสว นั่นจึงเป็นปัญหาทางสังคมรูปแบบใหม่ แต่ก็ถูกมองข้ามไปเพราะมีผลประโยชน์ทับซ้อน เหมือนกับปัญหาสังคมส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้น จีแทโฮ ฮวานระดับเจ็ดผู้คอยรับใช้ซอจีอาร่วมถึงพรรคพวกจำนวนหนึ่งก่อนจะลงมือทรยศเธอ มีทั้งฮวานที่สวมเข็มกลัดแต่ไม่สามารถหางานดีๆได้ และฮวานที่เห็นด้วยกับแผนการปล้นของซอจีอาส่งผลให้จีแทโฮที่ออกหน้าบ่อยในวงการฮวานสามารถรวบรวมหน้าใหม่ได้ประมาณ สามสิบ คน ในระยะเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ แน่นอนแก๊งของมันไม่มีความกลมเกลียว หากไปตั้งรกรากในจีนมีโอกาสสูงมากที่จะหันเข้ามาแทงกันเอง แต่ทุกคนก็ทราบเรื่องนี้ดี แค่ไปให้ถึงจีนก็พอแล้ว โดยส่วนแบ่งของเราคงเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตไปอีกสักระยะ ในหัวของพวกมันต่างก็คิดเช่นนี้ แต่ก่อนหน้านั้นทุกคนยังคงเป็นครอบครัวใต้ชายคาเดียวกันจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย ในอพาร์ตเมนต์ร้างสี่ชั้น พวกมันกระจายกันนอนอยู่บนฟูกเก่า ถุงนอนหรือลังกระดาษ สายลมยามเช้าตรู่ของฤดูใบไม้ร่วงเข้าพัดมาจากทางหน้าต่างที่แตก ในห้องที่แบ่งกันนอนสามคน กลิ่นเหม็นของบุหรี่ รามยอนและโซจูลอยตลบอบอวน แม่งเอ้ย หนาวชิบ ยุนมินซูที่กำลังนอนหันหน้าเข้าหากำแพงชำเลืองไปทางหน้าต่างที่แตกด้วยร่างกายที่สั่นเทา หลังจากหันกลับมานอนต่อ มันได้ยินเสียงของฮวานอีกสองคนกำลังตั้งวงดื่ม เวรยามข้างล่างคิดว่าพวกมันกำลังเล่นสนุกอยู่ไหม ฮวานร่างผอมที่ถือแก้วกระดาษหัวเราะในลำคอ สนใจทำไม พวกมันอาสาอยู่แทนถึงเช้าก็ดีแล้วนี่ ฉันเหนื่อยจะแย่ ปากบอกเหนื่อยแต่ดื่มไม่หยุด ฉันลงไปดูข้างล่างดีไหม ไร้สาระน่า ถ้าในนั้นเสียงคล้ายผ้าขาดดังขึ้น เสื้อของใครสักคนคงไปเกี่ยวกับตะปูที่ยื่นออกมาจากกำแพง หนวกหูชะมัด ทำอะไรเบาๆหน่อย พวกมันต้องไปเปลี่ยนเวรยามในอีกสองชั่วโมง แต่ด้วยสภาพแบบนี้ ไม่มีทางที่จะข่มตาหลับลงแน่ โซจูที่เพิ่งดื่มเข้าไปยังไม่ออกจากหลอดอาหารเลยด้วยซ้ำ จากนั้นก็มีเสียงบางสิ่งตกพื้นและเสียงลาก ระหว่างกำลังกินมีใครเผลอทำถ้วยรามยอนตกพื้นและเหยียบซ้ำหรือไง แล้วสองคนนี้คิดจะกงยาวจนถึงเวลาเฝ้ายามเลยใช่ไหม น่ารำคาญชะมัด เสียงรบกวนยังคงดังต่อเนื่อง ในสภาพอิดโรยที่ยังไม่ได้นอนเต็มอิ่ม กลิ่นบุหรี่หวานๆโชยมาเตะจมูกยุนมินซูได้สักพักแล้ว น่าหงุดหงิดชิบออกไปสูบบุหรี่สักมวนดีกว่า หลังจากลุกขึ้นยืนมารู้สึกปวดฉี่จึงตัดสินใจแวะเข้าห้องน้ำก่อน ขณะเกาหัวและหันกลับมามองเพื่อนทั้งสอง มันได้เห็นฉากที่แปลกประหลาด แสงจันทร์สลัวส่องผ่านหน้าต่าง ด้านหลังหน้าต่างเป็นวิวทิวทัศน์ของเมืองจากระยะไกล ชายแปลกหน้าคนหนึ่งกำลังอยู่ในท่าคุกเข่า ผัว ฮวานที่นอนอยู่บนพื้นพยายามแกว่งขาดีดดิ้นอย่างบ้าคลั่ง ชิง ชายปริศนาผู้ใช้เข่ากดหน้าอกของฮวานยกแขนของตัวเองขึ้นในมือถือมีดแบนกลับด้านความประหลาดใจทำให้สมองยุนมินซูทำงานช้าลงเมื่อได้สติมันรีบกรอกตาราวกับคนบ้าและหันไปหาฮวานอีกคนที่กำลังนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นไม่เข้าสภาพแวดล้อมที่สั่นไหวดวงตาเบิกกว้างลิ้นจุกปากในห้องมีฮวานทั้งหมดสามคนตายไปหนึ่งและกำลังจะตายอีกหนึ่งชายปริศนาลุกขึ้นยืนเลือดสดๆค่อยๆหยดลงจากปลายมีดในมืออะอะไร ในสถานการณ์อันน่าเหลือเชื่อจิตใจของฮวานแตกสลายในทันทีเมื่อสมองของมนุษย์ถูกผลักออกจากขอบเขตของเหตุและผลกลไกการป้องกันสุขภาพจิตจะทำงาน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันความคิดหยุดลงแค่นี้ยุนมินซูผงาถอยหลังอย่างไร้เรี่ยวแรงจิตของมันไม่แข็งพอที่จะทนรับฉากตรงหน้า ต้องมีชีวิตรอดหลังจากสติหลุดไปชั่วขณะในหัวของมันหลงเหลือเพียงความคิดดังกล่าวยุนมินซูแหกปากตะโกนโดยหวังว่าทุกคนในอาคารจะได้ยินให้ไปถึงชาวบ้านในเมืองเลยยิ่งดีมันฝืนขยับขาที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งเพื่อพาตัวเองออกจากห้องแขนถูกเหวี่ยงอย่างไร้ทิศทางด้วยอาการสั่นโครมบานพับขึ้นสนิมหลุดออกจากวงกบยุนมินซูล้มลงพร้อมกับบานประตู อา มันเจ็บปวดรุนแรงที่ข้อเท้ากับดักไม้ที่ใครบางคนวางเอาไว้เจาะเข้าไปในเนื้อข้อเท้าแม้จะเจ็บไปจนถึงกระดูกแต่อะดรีนาลีนกำลังหลั่งปัดซบปัดซบเอ้ยยุนมินซูเดินกระเพกไปตามทางเดินชั้นบนมีจีแทโฮกับคนสนิทแค่เรียกพวกนั้นลงมาช่วยตนก็จะปลอดภัยมันเดินไปตามทางด้วยความหวังดังกล่าวทันใดนั้น มีอะไรเกิดอะไรขึ้นเสียงเอะอะดังขึ้นไปถึงด้านบนคล้ายกับทุกคนตื่นหลังจากได้ยินเสียงแหกปากจีแทโฮและลูกน้องราวห้าหกคนเดินลงมาและหยุดมองยุนมินซูด้วยสีหน้าตึงเครียดเมื่อตระหนักว่าตนรอดแน่ยุนมินซูยิ้มออกทันทีมันเหยียดขาขวาโดยหวังจะขยับไปข้างหน้าขอแค่หลบหลังจีแทโฮได้ทุกสิ่งก็เป็นอันจบ ปึดขณะก้าวขาด้วยความคาดหวังได้ที่มองไม่เห็นรัดข้อเท้าของมันจนขาดอะ จากนั้นฉึกฉึกฉึกยุนมินซูล้มลงไปด้านหน้าแผ่นหลังถูกลูกธนูปักสามดอกคาดว่าน่าจะยิงมาจากอีกฝั่งของทางเดินบัดซบรีบปลุกเด็กๆทุกคนเร็วเข้าจีแทโฮเริ่มตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์มันเคยเห็นคนตายต่อหน้าต่อตามาหลายครั้งจึงไม่มัวคิดหาเหตุผลให้เสียเวลาตอนนี้มีผู้บุกรุกและอีกฝ่ายคิดจะฆ่าทุกคนมันต้องชิงฆ่าก่อนด้วยตรรกะที่เรียบง่ายจีแทโฮรีบออกคำสั่งนายออกไปข้างนอกตามหาคนยิงให้พบส่วนนายพาคนไปปลุกเด็กๆและค้นหาให้ทั่ว ลูกน้องที่ได้รับคำสั่งรีบปฏิบัติตามภายใต้ความเป็นผู้นำของจีแทโฮความโกลาหลยุติลงอย่างรวดเร็วฮวานที่พักบนชั้นสามทยอยตื่นและเดินออกมาจากระเบียงทางเดินทันใดนั้นเพลงเพลงเพลงฟุบฟุบฟุบหน้าต่างแตกพร้อมกับเสียงลูกธนูพุ่ง อาโอ้ยตาฉัน จากบรรดาฮวานบนชั้นสามมีสามคนล้มลงไปนอนบนพื้นในสภาพโชกเลือด บัดซบ รีบออกไปข้างนอกลากตัวคนยิงมาให้ได้ฮวานคนหนึ่งรีบลงไปยังชั้นหนึ่งและออกค้นหามือยิง โชคดีที่พกกล้องส่องทางไกลมาด้วย แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ จนกระทั่งมันฉุกคิดได้ ไม่มีทางยิงธนูใส่ทางเดินชั้นสองได้แน่ มุมเดียวที่เป็นไปได้ก็คือยิงมาจากเฮลิคอปเตอร์ และแถวนี้ก็ไม่มีสักลำ ฮวานคนดังกล่าวตัดสินใจลองตรวจสอบหน้าต่าง จากนั้นก็ต้องชะงัก มันรีบตะโกนเข้าไปในตึกอย่างร้อนรน ลูกพี่ ลูกพี่ ข้างนอกไม่มีผู้บุกรุก แล้วมันคืออะไร ไอ้เวรเอ้ย กับดัก ทุกกรอบหน้าต่าง ทุกกรอบหน้าต่างมีกับดักลูกศร กับดักลูกศรงั้นหรอ กับดักเนี่ยนะ ในยุคนี้ยังมีคนวางกับดักก่อนลงมืออีกหรอ เสียงกรีดร้องที่ดังมาจากทุกหนทุกแห่งทำเอาจีแทโฮไม่อาจรักษาความเยือกเย็น นอกจากนั้นมันเพิ่งตระหนัก เสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นไม่ใช่ของเหยื่อรายก่อนๆ หากแต่เป็นเหยื่อที่กำลังถูกเชือด ฉึบ ฉึก อา เมื่อตั้งสติได้คนของมันที่กำลังวิ่งตามทางเดินชั้นสองเสียหลักล้มลงต่อหน้าต่อตา เลือดที่พุ่งออกจากลำคอเปลี่ยนให้พื้นทางเดินที่เต็มไปด้วยฝุ่นเริ่มเจิ่งนอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแต่เหยื่อกลับถูกปาดคอด้วยบางสิ่ง กลิ่นบุหรี่หอม คล้ายกลิ่นหอมผสมกับกลิ่นบุหรี่และอาการวิงเวียนแบบนี้ กลิ่นแบบนี้ จีแทโฮรู้จักเป็นอย่างดี ดอกไม้นั่น มันทราบทันทีว่าผู้บุกรุกคือใคร ไอระยำคังซอนฮูเอ้ย ทุกคนรีบอุดปากอุดจมูก ถ้าไม่มีอะไรอุดให้ฉีกเสื้อมาอุดเอาไว้ เหล่าลูกน้องที่ตื่นตระหนกรีบทำตามคำสั่งจีแทโฮ กระชากเสื้อเชิ้ตและนำมาอุดจมูกปากตัวเอง ได้ผลในทันทีท่ามกลางควันพร่ามัวที่ลอยฟุ้ง ร่างของคังซอนฮูค่อยๆปรากฏขึ้น จีแทโฮเชื่อว่าความวุ่นวายจบลงแล้ว มันชนะ ก่อนที่ลูกน้องคนอื่นจะตั้งสติได้ คังซอนฮูรีบวิ่งเข้าไปหลบในห้องข้างๆพร้อมกับปิดประตู ลูกน้องสองคนสบถหยาบคายและเปิดประตูตามเข้าไป ทว่า ปึก ปึก ทั้งสองกระเด็นถอยหลังและตายคาที่ กลางหน้าผากมีลูกธนูไม้ปักเข้าไปลึก ไอระยำ นับตั้งแต่วินาทีนี้ความกลัวเริ่มผุดขึ้นมาในหัวของจีแทโฮที่กำลังเดือดดาล ลูกพี่ ใครบางคนเรียกจีแทโฮจากทางด้านหลังเป็นเสียงที่มันคุ้นเคย ลูกน้องที่วิ่งขึ้นมาจากชั้นหนึ่งนำมือมาวางบนไหล่ของจีแทโฮ จีแทโฮมองกลับไปด้วยสีหน้าร้อนรน ลูกน้องซึ่งร่างกายเต็มไปด้วยเชื้อราอันน่าขนลุกล้มกระแทกจีแทโฮ เชื้อราจากต่างโลก บัดซบ จีแทโฮผลักอีกฝ่ายเต็มแรงและหนีขึ้นไปชั้นสาม เสียงร้องยังคงดังมาจากชั้นล่างอย่างต่อเนื่อง นี่คือการจู่โจมใช่ไหม หรือเป็นการวิวาท ผิดแล้ว คังซอนโฮไม่เคยสู้กับฮวานในตึกหลังนี้ ไม่ได้เอาชนะด้วยเทคนิค ไม่ได้เอาชนะด้วยพละกำลัง และไม่ได้เอาชนะด้วยอาวุธคุณภาพสูงเหมือนกับซอจีอา อีกฝ่ายเคลื่อนไหวราวกับเล่นวิดีโอที่บันทึกเอาไว้ ประหนึ่งอ่านพฤติกรรมของฮวานอย่างทะลุปรุโปร่ง นี่ไม่ใช่การต่อสู้ แต่เป็นการล่า ณ มุมหนึ่งของชั้นสาม ห้องลับสำหรับหลบหนี ไม่มีอยู่ในแปลนเดิมของอาคารเป็นห้องลับที่ซอจีอาสร้างขึ้นเพื่อหลบการตรวจค้นของตำรวจประตูลับถูกซ่อนเอาไว้อย่างแนบเนียนชนิดที่ไม่มีวันหาพบหลังจากจีแทโฮเข้าไปมันปิดประตูสนิทและอำพรางทางเข้าจากนั้นก็ถอนหายใจยาวบรรยากาศรอบตัวเงียบสงัดทันทีแม้แต่เสียงกรีดร้องที่ดังไปทั่วอาคารก็เล็ดลอดเข้ามาไม่ได้จีแทโฮไม่แม้แต่จะหายใจปิดปากปิดจมูกสนิทไม่กระดุกกระดิกปลายนิ้วต้องอดทนเอาไว้จนกว่าทุกสิ่งจะจบลงขณะคิดเช่นนั้นไทม์ทัสซามันได้ยินเสียงที่ไม่น่าเชื่อว่าปากมนุษย์จะเปล่งได้จีแทโฮไม่รู้ความหมายรู้แค่ว่าเป็นภาษารูนแต่ไม่เคยเห็นใครใช้ต่อหน้าทันใดนั้นแกรกแกรกบานพับประตูที่ล็อกอย่างแน่นหนาค่อยๆถูกกัดกร่อนทีละเล็กทีละน้อยบานประตูของห้องซึ่งมีทางเข้าออกทางเดียวใครบางคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกำลังกัดกร่อนโลหะนนายคังซอนฮูสินะจีแทโฮรู้ว่าคังซอนฮูมีด้านที่เป็นมิตรแม้แต่ซอจีอายังเจรจาได้แล้วทำไมมันจะเจรจาไม่ได้มาทำข้อตกลงกันเถอะฉันจะยกสมบัติของซอจีอาให้นายชะฉันจะยกเธอให้ด้วยอยากทำอะไรก็ตามใจเลยแค่แค่ปล่อยฉันไปจีนก็พอคิดว่ายังไงบ้างนายไม่ต้องเสียอะไรเลยมือก็ไม่เปื้อนเลือดด้วยนายไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้วคลึกประตูเปิดออกในที่สุดจีแทโฮเผชิญหน้ากับคังซอนฮูเมื่อไม่นานมานี้มีข่าวลือหนาหูว่าคังซอนฮูมีแววตาที่ยากจะอธิบายด้วยคำพูดหลังจากเห็นด้วยตาของตัวเองมันเข้าใจในทันทีไม่ใช่แววตาของฆาตกรโรคจิตแต่เป็นแววตาอันเฉยเมยของมือเชือดในโรงฆ่าสัตว์ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ฮวานที่ออกไปลาดตระเวนอดไม่ได้ที่จะคิดโล่งอกไปทียังมีโอกาสหนีรอดแน่นอนมารู้ว่าไม่มีมุมใดของโซที่ตนซุกหัวนอนได้อีกแต่นั่นไม่สำคัญยังมีต่างโลกอยู่ไม่ใช่หรอแค่ย้ายไปใช้ชีวิตที่นั่นก็สิ้นเรื่องก่อนอื่นต้องเก็บตัวเงียบสักสองสามเดือนจากนั้นก็แอบกลับโซและหนีไปจีนมันรีบเข้าสู่กระบวนการคัดกรองของประตูมิติเนื่องจากอาชญากรรมของตนยังไม่ถูกเปิดเผยทุกขั้นตอนจึงผ่านไปอย่างราบรื่นสามารถเดินทางไปยังต่างโลกโดยไม่มีอุปสรรคหลังจากเดินไปตามท้องถนนในเบสแคมป์มันถอนหายใจด้วยสีหน้าที่ผ่อนคลายทันใดนั้นก็นึกขึ้นได้ตอนนี้คังซอนฮูกำลังจู่โจมอพาร์ตเมนต์ของฮวานในกรุงโซลแล้วกระท่อมของเจ้าตัวล่ะบ้านไม่มีคนอยู่สินะใบหน้าของมันฉาบไปด้วยรอยยิ้มถ้าเป็นบ้านที่ไม่มีใครอยู่อยากจะปล้นอะไรก็เลือกได้ตามสบายเพราะยังไงมันก็คิดจะหนีไปซ่อนตัวไกลๆอยู่แล้วเมื่อตัดสินใจได้มันตรงไปยังกระท่อมของคังซอนฮูทันทีละแวกดังกล่าวอยู่นอกเขตลาดตระเวนของหน่วยรักษาความปลอดภัยไม่ว่าจะมองมุมใดก็เป็นการปล้นที่ไม่ยากเย็นเสร็จฉันละขณะฮวานมุ่งหน้าไปทางกระท่อมมันพบกับใครบางคนกำลังดูแลสวนหลังกระท่อมเหนือความคาดหมายอย่างมากมีคนอาศัยอยู่ในกระท่อมด้วยแต่เมื่อครุ่นคิดสักพักจนเข้าใจสถานการณ์ฮวานกลับฉีกยิ้มกว้างกว่าเดิมนางแวมไพร์ลิลลี่ค่อยๆลุกขึ้นยืนและหันมาสบตาฮวานจ้องลิลลี่ด้วยสีหน้าเจ้าเล่ห์ประหนึ่งไฮยีน่าเห็นเนื้อเน่าฉันดีใจจริงๆที่เจอเธอเลือดของเธอแพงมากนะรู้ตัวบ้างไหม ชิง ฮวานชักมีด จากนั้นก็ย่างกลายเข้าหาลิลลี่ ลิลลี่ยังคงยืนนิ่งดวงตาจ้องไปทางฮวาน เด็กดีอย่าขัดขืนจะดีกว่านะ ผู้ชายคนนั้นบอกว่า แน่นอนฮวานไม่เข้าใจคำพูดของลิลลี่ คืนนี้จะมีไอ้พวกเวรคนหรือสองคนมาที่กระท่อม จะมีคนมาแน่นอน ลิลลี่บรรจงคุกเข่าลงข้างหนึ่งคล้ายกับเด็กเล่นดินหรือบริวารที่คุกเข่าให้กับราชา นี่คงเป็นบททดสอบของเขาเพื่อดูว่าข้าจะเป็นภาระในอนาคตหรือไม่ นางนี่มัวพล่ามอะไร ฮวานที่เริ่มหงุดหงิดปรีเข้าหาลิลลี่ กฎของผู้นำข้อแรกห้ามเป็นภาระ มีดกลูขาที่ป่ามือวิวดาสร้างขึ้น โคลฟอสสะบั้นเส้นเลือดบนข้อมือของฮวานที่พุ่งเข้าใส่ ใบหน้าขาวซีดของลิลลี่เต็มไปด้วยเลือด หญิงสาวขมวดคิ้วก่อนจะถุยเลือดออกจากปาก